สวัสดีครับเด็กๆโรงเรียนประชาอุทิศจันทมนุสรณ์ครับระดับชั้นป .1 และป .2 นะครับเรากลับมาเจออีกครั้งหนึ่งใน episode ที่ 10 แล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาอบร่างกายด้วยท่ากายบริหารประกอบเพลงอีกเช่นกันนะครับวันนี้นักเรียนก็เตรียมตัวนะครับทำไปทีละท่านะครับท่าที่1นะครับนักเรียนยืนเท้าเอวไว้นะครับเท้าเอวไว้ ขาขวาแตะข้างหน้าข้างหน้า ข้างๆแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ย่ำย่ำย่ำขาซ้ายแตะหน้าแตะข้างตรงกลางก็ย่ำย่ำย่ำนี่ท่าที่1นะครับต่อไปท่าที่2ท่าที่2นะครับมือ กางแขนครับยกขึ้นชูลงชูขึ้น ชูลงแค่นี้เองง่ายไหมท่าที่3จับเอวครับแล้วก็ใส่เอวส่าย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  นะครับแค่นี้เองง่ายไหมครับเอาลองดูนะหน้าข้างย่ำย่ำย่ำ หน้าข้างย่ำย่ำย่ำจู อึบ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 แล้วก็ลงมาก็ใส่เอว โอเคไหม เพลงนะครับ1 2 3ออกกำลังด้วยการร้องรำทำเพลงให้ขึ้นเคลงเสียงเพลงบรรเลงจับใจทำร้องกันไปไม่มีมนมองหรือไทยเพราะเราเพลินใจด้วยการร้องรำทำเพลงออกกำลังด้วยการร้องรำทำเพลงให้คลื่นเพลงเสียงเพลงบรรเลงจับใจทำร้องกันไปไม่มีมนมองหรือไทยเพราะเราเพลินใจด้วยการร้องรำทำเพลงจบนะครับวอร์มสำหรับวันนี้ครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะในการเรียนวันนี้นะครับก็คือนี่ลูกบอลที่เราทำมาที่แล้วจำได้ไหมที่ทำจากถุงเท้านะครับกูยังอยู่นะครับและอีกอันหนึงก็คืออาจจะเป็นตุ๊กตาหรือตุ๊กตุ่นอะไรก็ได้นะครับจะใหญ่จะเล็กไม่ว่ากันนะครับเป็นตุ๊กตาที่บ้านหรือตุ๊กตุ่นก็ได้นะครับรู้จักตุ๊กตุ่นไหมคำเก่ามากนะครับก็จะตั้งไว้อย่างนี้นะครับตั้งไว้บนโต๊ะถ้าเป็นนักเรียนก็จะสูงพอกับโต๊ะนี่แหละนะครับครูรู้สึกมันเตี้ยนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับครูเดี๋ยวครูเสริมแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนึงครูเสริมหน่อย ชุบ พอดีครู นี่ครูก็ใช้ของเล่นของลูกสาวมาเล่นนะครับ นะครับอย่างนี้เพราะว่าครูตัวสูงไงครูเลยต่อหน่อยแต่ถ้าเป็นนักเรียนก็แค่โต๊ะธรรมดาหรือตู้วางทีวีธรรมดาได้นะครับดีแล้วที่ใช้ลูกบอลเป็นถุงเท้านะจะได้ไม่ทำให้ข้าวของเสียหายนะครับเดี๋ยวนักเรียนขว้างไปโดนกระจกแตกอีกนะครับไปแค่ดีแล้วนะครับก็วิธีเซตอุปกรณ์ก็อยู่ประมาณนี้ระยะห่างประมาณเดิมนะครับเป็นเมตรนักเรียนก็จะไปเป็น6 9 2 4 5 6ประมาณ6 9นี้นะครับโอ้ไกลมากเลยนะครับ วิธีการปฏิบัตินะครับวันนี้ให้นักเรียนมาเล่นกันนะครับโดยการที่ใช้เนี่ยลูกบอลที่เราทำมานะขว้างให้โดนตัวตุ๊กตุ่นถ้าตัวตุ๊กตุ่นมันเล็กนะครับตัวตุ๊กตุ่นมันเล็กมันก็จะล้มใช่ไหมนะครับแต่ถ้ามันไม่ล้มก็ไม่เป็นไรแต่ถือว่าเรานับแต้มว่ามันโดนนะครับ ขว้างเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นครูโตให้โยนลูกบอลนี่คือโยนถูกไหมส่งบอลจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนไปยังเป้าหมายอันนี้เป็นการขว้างหรือปาขว้างหรือปานะครับคือเป็นการออกแรงผ่านข้ามไหล่เราอาจจะไม่ถึงกับขว้างไหล่ครับปาลูกดอกก็บอกปาลูกดอกใช่ไหมขว้างก็ขว้างนะครับนี่ให้โดนเป้าที่ต้องการนะครับจะโดนไม่เอ่ยหลักการเหมือนเดิมถ้าแรงถ้าสูงไปเตี้ยลงถ้าเตี้ยไปสูงขึ้นนะครับถ้าออกซ้ายไปขวาออกขวาไปซ้ายเหมือนกันปึ๊บลูกแรก โอ้ยนี่คุณโตออกขวาไปปึ๊บ เป๊ะโดนด้วยเป็นไงล่ะโอ้โห ลองใหม่รอบหนึ่ง ใหม่รอบหนึ่งนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่ใช่หลอกอย่างเดียวไม่หลอกอย่างเดียว อุ้ยสูงไป เตี้ยนิดนึงโอ้โหเตี้ยไปเอาใหม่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  เก็บ สูงไปอีกเดี๋ยวเรียกมาโดนไม่เอาไม่นะเฮ้ยเบี้ยวเยอะเอาไป เหนื่อยเก็บนี่แหละเหนื่อยที่เก็บนี่แหละ โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ฮึบโอ้ยตามไปนะครับก็ประมาณนี้ให้เรียนฝึกเล่นอยู่ที่บ้านนะครับการขว้างแบบใครขว้างมือขวาขว้างแล้วก็ขว้างมือซ้ายบ้างก็ได้นะครับไหนเป็นขว้างนะไม่ใช่โยนนะเมื่อคราวแล้วเราโยนนะครับอันนี้ขว้างแล้วขว้างหรือปานะครับ ก็ลองทำดูฝึกอยู่ที่บ้านนะครับระวังอุปกรณ์ในบ้านด้วยระวังทีวีกระจกของพ่อแม่เราเสียแตกเสียหายด้วยเซตสถานที่ดีนะครับเซตสถานที่ดีไม่ต้องสูงนะครูเพราะครูตัวสูงนะครับเอาแค่โต๊ะเธอก็พอ นะครับแล้วก็ระวังพวกข้าวของระวังจะแตกหักนะครับ ลองฝึกดูนะครับ นะครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับเกมเล็กๆน้อยๆเล่นสนุกสนานที่บ้านนะครับดีกว่าเบื่อนะครับถ้าอยากให้เหนื่อยอยากออกกำลังกายก็ต้องวิ่งเก็บหน่อยนะครับก็เล่นที่บ้านระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยบางคนในคลิปที่ส่งมาหลายๆคลิปที่ผ่านมาบางคนเล่นอยู่ริมระเบียงบนแฟลตบนคอนโดก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับกิจกรรมต่างๆครูพยายามจะเลือกกิจกรรมที่ใช้สถานที่แคบๆในบ้านได้นะครับจะได้ไม่ต้องออกไปเสี่ยงต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิดนั่นเอง นะครับก็พยายามให้อยู่ในบ้านให้ได้ฝึกอยู่ที่บ้านได้ก็จะดีนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นจริงบ้านแคบมากจริงออกไปนอกบ้านอย่าลืมสวมแมสให้เรียบร้อยด้วยนะครับโอเคครับสุดท้ายขอให้เรียนอย่าลืมอ่านหนังสือด้วยใกล้สอบแล้วนะครับทุกวิชานะครับทุกวิชาสำคัญเท่ากันหมดนะครับอย่าทิ้งวิชาไหนวิชาหนึ่งนะครับ เรียนออนไลน์อาจจะได้ประโยชน์น้อยแต่ดีกว่าไม่ได้เรียนเลยนะครับขอให้เรียนตั้งใจนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊าย
You ain't real. Let me see. But you let me see. You won't let me be. You ain't real. You ain't real. Let me see. But you let me see. You won't, you won't. You ain't real. You ain't real. Let me see. But you let me see. You won't let me be. You ain't real. You ain't real. Let me see. But you let me see. You won't, you won't. Will be open, will be open. She'll be there. Will be open, will be open. She'll be there. Let me feel, let me feel, will be open, will be open. She'll be there. Let me feel, let me feel, will be open, will be open. She'll be there. Let me feel, let me feel, will be open, will be open. She'll be there. Let me feel, let me feel, will be open, will be open. She'll be there. Will be open, will be open. She'll be there. Let me feel.